สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้บอสโจนะครับได้โพสต์คลิปในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้บอกว่าพี่เวียงนฤมลนะครับได้จับปลายปากกาแต่งเพลงให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเป็นบทเพลงที่ส่งมอบความรู้สึกดีๆนะครับที่พี่เวียงมอบให้แก่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเรียกได้ว่างานนี้นะครับเอาใจ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่เวียงแล้วนะครับกับวงสาวน้อยก็ในช่วงโควิดนะครับก็เคยร่วมงานกันมาเยอะมากๆนะครับความสัมพันธ์ความผูกพันระหว่างวงสาวน้อยและพี่เวียงนะครับก็ต่างเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่ในวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้มาสู่วงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งเองก็เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับพี่เวียงนฤมลนะครับซึ่งในวันนั้นก็สร้างความประทับใจให้กับ FC ทุกๆคนและในวันนี้นะครับพี่เวียงก็มอบความรู้สึกดีๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดี๋ยวเรามาฟังเพลงจากหัวใจพี่เวียงนฤมลกันนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
ขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้าเพิ่นพามาเจอ ดีใจจนว่าแอบเผลอน้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่งย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดวันนี้อีหลามี FC คอยเติมแรงใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถูกใจบาง อีนางต้องขออภัย อย่าถือสาเด้อจ้า หากน้ำตาของน้องแอบไหล อีหลายังน้อยบ่ทันได้ใหญ่ ความในใจกันไว้บ่เก่ง ก็อยากสิเก่ง เป็นดาวนำเขาอยู่จ้า ความฝันที่เคยวาดมา ก็ย้านว่าฟ้าเพิ่นบ่เข้าใจ ก็มีแน่บ่สบาย ยืนถือไม้ฮ้องไห้ใจสั่น มันอาจมีบ้างบางวัน อย่าถือสากัน อีหลาขออภัย ตามยุคสมัย ขวัญใจของไทบ้านเฮา อีพ่ออีแม่เชียร์ให้เป็นดาว เด่นพราวอยู่บนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง คอยเติมแฮงหัวใจวันนี้ อีหลาขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดี สิบ่ลืมบุญคุณ
ได้ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าไม่รักกันจริงคงไม่ได้เกิดบทเพลงแบบนี้ขึ้นมานะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เวียนฤมลมากนะครับ ที่ได้แต่งบทเพลงนี้มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ ได้ยินบทเพลงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคอมเมนต์ให้พี่เวียได้เห็นได้ฟังกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ